SIG พี สองห้าศูนย์ครับหล่อๆนะเพื่อนๆทดสอบครับ สองนัด
God forgive me, I've been sinning again. I've abandoned my friends. When they call my phone, I press decline again. Doctor says don't be alone, well I am. He says you're sick, well I am.
ครับเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยครับยินดีต้อนรับสู่ช่องHUDCHEW Airsoft กันครับผมวันนี้อยู่กับเจ้านี่ครับผม SIG พี สองห้าศูนย์ครับ อ่าหนึ่งปืนนะครับผมหนึ่งกล่องหนึ่ง magazine ครับผมนะครับผมตัวนี้เนี่ย พี สองห้าศูนย์ครับบอกเลยว่าเพื่อนขายดีมากๆนะครับผมตัวนี้เนื่องด้วยอะไรเพื่อนเนื่องด้วยนะครับผมโมเดลมันเนี่ยเหลี่ยมๆเหมือนก๊อกเลยนะครับผมอ่าคนเนี่ยจะชอบโมเดลแบบก๊อกมากๆนะครับผม แต่ว่าโมเดลแบบก๊อกเนี่ยมันมีราคาแพงนะครับผม ตัวหนึ่งเนี่ยก็เกือบหมื่นเลยนะเพื่อนโมเดลแบบก๊อกอ่ะ อ่าพอลองลงมาโมเดลที่สวยแล้วใกล้เคียงกับก๊อกก็คือ พี สองห้าศูนย์ครับตัวนี้เป็นงานซิลเนียเพื่อนงานแบบอย่างสวยอ่ะผมยังชอบเลยนะเพื่อนโอเคเดี๋ยวเอาออกมาให้ดูนะครับผมตัวนี้เนี่ยเพื่อนหนึ่งปืนนะครับผมหนึ่ง magazine นะครับผม นี่เลยนะเพื่อนโอ้โหเดี๋ยวผมเอาออกมาให้ดูนะครับผมหนึ่งปืนหนึ่ง magazine นะครับผมเดี๋ยวเอาออกมาให้เพื่อนดูเลยนะหนึ่งปืนหนึ่ง magazine แบบเนี้ย อ่ะ เพื่อนๆ อ่ะแล้วจะรีวิวตัวไหนแล้วเนี่ย <laughs> อ่ะโอเคโอเคเอาตัวนี้กับตัวนี้เก็บไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมขอรีวิวตัวนี้นี่เพื่อนๆหนึ่งปืนหนึ่ง magazine ครับงานซิลเนีย ดูนะครับผม ใส่ตรงนี้จะมีการสกรีนคำว่า Sig Sauer มานะครับผมแล้วก็มีเลเซอร์คำว่าอ่าสามสองตัวนี้ก็คือเป็นโมเดลของปืนนะครับผม มันใส่กระสุนขนาดเก้ามม พี เอ เค นะครับผม blank gun เนี่ยใส่ได้ขนาดเดียวนะครับใส่ใส่ลูกนี้นะครับผมลูกขนาดเก้ามมแบบ พี เอ เค นะครับลูก blank gun นะใส่ได้ขนาดเดียวโอเคเพื่อนๆสำหรับเจ้า SIG Zilnia เนี่ยต้องบอกเลยว่านะครับผมฟังเสียงนะ โอ้โหเสียงดังนะครับผมมีการสกรีนนะครับผม นี่นะจุดแต้มจุดมาด้วยนะครับผมให้ความสวยงามกับเจ้าตัวปืนนะครับผมราคาก็ไม่ได้สูงมากนะครับผมเหมาะแก่คนที่ คุณผู้หญิงนะครับผมหรือคุณผู้ชายนะครับผมที่อยู่บ้านคนเดียวหรือไม่อาจจะเป็นพี่ๆที่ ขับรถนะครับผมขับรถสิบล้อขับรถบรรทุกขับรถขนของ ขนของข้ามต่างจังหวัดขนของไปชายแดนหรืออะไรเงี้ยนะเพื่อนที่ไม่มีปืนจริงก็พกแบงกันได้นะครับผมก็คือเอาไว้นั่นเพื่อนเวลาเราดักจี้ดักปล้นเนี่ยเพื่อนยิงคู่ไป ปัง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 นะครับผมโอ้โหผมรับรองว่าไอ้พวกนั้นแม่งวิ่งหนีกันแน่นอนนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวผมจะลองถอดให้ดูนั้นเพื่อนถอดสไลด์ของเขาให้ดูวิธีการถอดก็คือเหมือนกันเลยนะครับเหมือน SIG ทั่วไปก็คือ อ่านเพื่อน จับ ตัวนี้นะผมหมุนมาแบบนี้นะครับผมแล้วก็ดึงดึงสลักมันออกนะครับผมมันจะมันจะบิดบิดลงมาไม่ได้มันจะมีหมุดล็อกอยู่นะครับผมอ่าพอบิดออกมาเราต้องถอด magazine ก่อนนะเพื่อนจากนั้นนะครับผมขึ้นลำหนึ่งครั้งแล้วก็ยกออกเลยนะครับผมตัวนี้ระบบทำมาดีกันเพื่อน นะครับผมเป็นระบบนกในครับผมระบบนกในนะโอเคสไลด์ของเขาครับก็ไม่มีอะไรมากเพื่อนฉีดซิลิโคนทำความสะอาดไปอีกเช่นเคยนะครับผม อ่าโอเค ก็ guide rod เพื่อนๆ guide rod สปริง guide rod บูทนะครับผมคันค้าง ตัวค้ำสไลด์กับ body ยึดติดกันนะครับผม ตัว frame ล่างเนี่ยเป็นโพลิเมอร์นั้นเพื่อนให้ความสมจริงเหมือนปืนจริงมากนะครับผมแข็งแรงใครที่อยากจะไป slipping ตรงนี้ก็ได้นะเพื่อนเพื่อที่จะทำการลื่นนะผมผมเองก็อยากทำนะครับผม อ่า ตัวของลำกล้องนั้นเพื่อนลำกล้องตัวนี้จะไม่ได้อ่ายาวมากนะครับผมก็คล้ายๆกับก๊อกเลยนะครับผมก็ไอพวกเด็กเวรเด็กแว้นมันชอบเอาไปแปลงกันนะครับผมทำให้แบงก์กันเราเนี่ย เกือบที่จะเป็นสิ่งผิดกฎหมายจริงๆนะครับผมก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับผมอย่าเอาปืนแบงก์กันไปแปลงเลยนะครับผมเล่นกันแบบเป็นกีฬากีฬาอย่างนี้ดีกว่านั้นเพื่อนมันจะได้อยู่กับเรานานๆนะครับผมก็วิธีการประกอบนะครับผมก็เอาบูทบูทรอง guide rod นั้นเพื่อนใส่เข้าไปเลยนะครับผมตัวเนี้ยค่อนข้างจะอ่า ลำลำมันค่อนข้างจะยาวนะผมก็ใส่แบบนี้เพื่อนๆนี่ ใส่แบบนี้แล้วก็เอา guide rod นะครับผมกับสปริง guide rod เนี่ยเสียบเข้าไปเพื่อนๆแบบนี้ชึบนะครับผมจากนั้นก็เอา สไลด์เนี่ยเสียบเข้าไปแบบนี้นะครับผมก็คือทำแบบปืนจริงเลยนั่นแหละอ่าก่อนทำนะครับผมก็ดันดันดันตัวเตะ ดันตัวเตะกลับกลับเข้าล็อกมันก่อนนะครับผมพอตัวเตะกลับเข้าล็อกมันแล้วเนี่ยก็ทำการนะครับผมนี่ดันกลับเข้ามาเดี๋ยวก่อนนะครับผม อ่าโอเคดันให้สุดแล้วก็ตบลงไปนะครับผมจากนั้นก็ ทำการนะครับผมเอาตัวนี้เสียบเข้าไปตัวคันค้างสไลด์แล้วก็บิดครับผมพยายามบิดแต่มันลงร่องเองเอาโอเคพอลงแล้วจากนั้นลองระบบซิใช้งานได้ปกติไหมนะครับผม อ่าโอเคนะครับผมลองระบบหน่อยลูกหมดสไลด์ค้างนะครับผมอ่าโอเคระบบขัดปลอกเดี๋ยวผมลองดูระบบขัดปลอกของของเขานะครับผม อ่าโอเคเพื่อนๆเดี๋ยวผมขออนุญาตลองระบบขัดปลอกของเจ้าตัวซิกหน่อยนะครับผม ว่าเป็นยังไงนั้นเพื่อนอ่าโอเค อืมโอเคนะปึ๊บคือลำ คัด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  คัดคัดอ่าโอเคลูกหมดสไลด์ค้างครับเพื่อนๆนี่นะเพื่อนถ้าชอบซิกนะครับผม งานคล้ายๆก๊อกนะครับผมถ้าชอบก๊อกแต่ว่างบไม่ถึงก็มาลองดู พี สองห้าศูนย์ตัวนี้คนไทยนิยมมากจริงๆนะเพื่อนขายดิบขายดีเทน้ำเททิ้งเลยถ้าชอบก็อย่าลืม add ไลน์มาที่สนสาสาม จี เอ็ม สี่สองหรือไลน์แอดของร้านแอดเมสด้วยนะแอดสองศูนย์ห้า โอ ดับเบิลยู แอล พี วาย นี่นะครับผมอือหือหล่อๆเลยนั้นเพื่อนจับพอเราจับเข้าไปแล้วเนี่ยมันให้ความกระชับมือจริงๆนะเพื่อนถ้าชอบถูกใจถูกชะตาอย่าลืมทักมานะครับของเหลือไม่เยอะแล้วตอนนี้นำเข้าก็ถูกปิดไปแล้วนะครับผมของมีไม่เยอะจริงๆนะผมใครไวใครได้จริงๆนั้นเพื่อนตอนตอนนี้นั้นเพื่อนนะก็โอเคไปแล้วนะ